โอ้ยเนาะ <laughs> มื้อวานบ่ขึ้นมาเบิ่งพี่น้อง บานเฒ่าถิ่มเบิดแล้ว เอาบ่ได้แล้ว ถ้าแม่นขึ้นมามื้อวานก็ฮ้องสิได้ไปอ่อมเห็ดปวกไก่น้อย มันอ่อมแซ่บตั๊ว พี่น้องเอ้ย กินบ่ได้แล้ว เฒ่าถิ่มเบิดแล้ว ออกหลายคัก เห็ดปวกไก่น้อยป่านี่ พุ้น พุ้น พี่น้อง เห็นบ่ เต็มไปเบิดเลย พุ้น เสียดาย บ่ได้ขึ้นมาเมื่อวาน โอ้ย เสียดายคัก วานมาตัดหญ้าเข้าไฮ่นี่อยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าพันบ่ได้ไปส่องเบิ่งเห็ด ออกอยู่ใต้บักม่วงหิมพานต์ ใต้ฮ่มบักม่วงหิมพานต์